สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำแอปพลิเคชันนะครับที่เอาไว้ถ่ายวิดีโอแบบมันทำอะไรได้มากมายเลยนะครับ ไม่ว่าจะสร้างเอฟเฟกต์หรือแบบ ทำแบบ เราพูดไปด้วยแล้วก็มีแคปชั่นมีตัวหนังสือวิ่งข้างล่างตามคำพูดที่เราพูดด้วย หรือจะใช้ Animoji ได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับแอปตัวนี้นะครับมันมีชื่อว่า Clips นะครับสามารถโหลดฟรีได้ใน App Store นะครับแต่ว่าตัวแอปตัวนี้นะครับมันจะมีความเจ๋งเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับสำหรับคนที่ใช้ iPhone หรือ iPad ที่มี LiDar Scanner นะครับมันจะสามารถที่จะสแกน พื้นที่บริเวณห้องนะครับแล้วก็สามารถสร้างเอฟเฟกต์ที่เป็น AR วิ่งรอบๆมาผมว่ามันเป็นความเจ๋งอยู่อย่างหนึ่งสำหรับในยุคนี้นะครับบางคนอาจจะเอาไปทำคลิปลงใน TikTok หรือลงใน Instagram นะครับผมว่ามันก็เจ๋งดีนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าแอปมันทำอะไรได้บ้างนะครับก่อนอื่นเลยคุณต้องโหลดแอปตัวนี้จากใน App Store ก่อนนะครับพอหลังจากที่ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับเรามาดูในตัวแอปนะครับ การใช้เอฟเฟกต์ต่างๆนะครับเอาแค่คร่าวๆก่อนนะครับ เราต้องไปดูที่รูปดาวนะครับขวามือข้างล่างนะครับรูปดาวเนี่ยมันจะเป็นการสร้างเอฟเฟกต์นะครับตัวเมนูอันแรกนะครับมันจะเป็นสำหรับคนที่ใช้ iPhone 12 Pro 12 Pro Max หรือ iPad 2020 ที่มี LiDar Scanner นะครับตัวเอฟเฟกต์ตัวนี้นะครับมันจะเปิด LiDar Scanner นะครับแล้วก็สแกนพื้นที่บริเวณ ในห้องในวัตถุต่างๆนะครับแล้วก็พอหลังจากที่เราสแกนทั่วๆเสร็จแล้วนะครับเราก็เปิด สร้างเอฟเฟกต์ขึ้นมานะครับพอสร้างเอฟเฟกต์เสร็จแล้วเนี่ยเราจะสามารถกดปุ่มสีแดงตรงกลางกดค้างหรือจะสไลด์ขึ้นแล้วให้มันล็อกถ่ายในส่วนของเอฟเฟกต์อันที่2นะครับมันจะเป็นส่วนของ Animoji นะครับ Animoji เนี่ยเราสามารถใช้เป็น Animoji หน้าเราก็ได้หรือจะเป็น พวกหน้าสัตว์ต่างๆก็ได้เหมือนกันนะครับมันจะแบบ ขยับตามแล้วก็พูดตามปากเราเลยซึ่งมันเหมือนที่เราส่ง message หรือเราใช้ในเวลาที่เราคุย FaceTime กับเพื่อนอะไรแบบนั้นนะฮะส่วนอันถัดมานะครับอันที่3เนี่ยมันจะเป็นฟิลเตอร์นะครับฟิลเตอร์เนี่ยมันก็จะเป็นการเปลี่ยนสีนะครับเป็นลูกเล่นของเรื่องการเล่นสีแล้วนะครับอันนี้ก็ไปลองเล่นกันดูนะครับส่วนอันถัดมานะครับอันที่4นะครับมันจะเป็น Live Title นะครับก็คือ ไอ้ตัวนี้เนี่ยมันจะมีความเจ๋งของมันอยู่อย่างหนึ่งนะครับก็คือ มันเป็นการที่เราพูดแล้วจะมีข้อความตัวหนังสือขึ้นอ่ะมันจะสามารถเลือกได้ว่าเราจะเอาตำแหน่งอยู่ข้างล่างหรืออยู่ข้างบนนะครับแล้วก็ ผมต้องบอกก่อนว่า ดูมุมขวาล่างสุดด้วยนะครับมันจะมีรูปโลกแล้วก็มีตัวภาษาให้เราเลือกนะครับเราสามารถเลือกเปลี่ยนภาษาที่เราพูดได้ด้วยนะครับสามารถที่จะ เราพูดไปแล้วในช่วงที่เราถ่ายวิดีโอถ่ายทำคอนเทนต์อยู่เนี่ย มันจะมีข้อความตัวหนังสือขึ้นตามที่เราพูดเลยนะครับตัวฟีเจอร์ตัวนี้เนี่ย Siri เป็นตัวทำงานนะครับก็คือเราเป็นการพูดแล้วมันก็เป็นการพิมพ์ข้อความแทนเราที่เราพูดเข้าไปนะครับแต่ว่ามันจะมีแบบ บางจุดนะครับที่เราพูดเร็วหรือเราใช้ศัพท์วัยรุ่นศัพท์สแลงแบบ พวกแบบศัพท์ใหม่ๆทั้งหลายนะ Siri บางทีมันอาจจะไม่รู้จัก มันอาจจะพิมพ์ผิดเพี้ยนไปบ้างนะครับ อันนี้ก็ต้องบอกไว้นิดนึงนะครับ ส่วนเอฟเฟกตัวถัดมานะครับ มันก็จะเป็นเอฟเฟกตัว scene นะครับ ก็คือตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นการเปลี่ยนฉากหลังเลยนะครับ แล้วมันก็จะมีสร้างเสียงบรรยากาศในตัว scene ที่เราเลือกด้วยนะครับ อย่างสมมุติว่าเราเลือกที่จะเป็นแบบท้องฟ้ามันก็จะมีเสียงท้องฟ้าหรืออะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนอันถัดมานะครับมันจะเป็นตัว text นะครับ เป็น effect text นะครับ ก็คือเป็นรูปกล่องข้อความอะไรทั้งหลายนะครับ ตัวนี้เนี่ยมันจะมีความเจ๋งตรงที่ว่ามันสามารถเลือกแล้วก็แปะไว้ที่หน้าผากเราหรืออะไรแบบนี้ แล้วก็ ในช่วงที่เรา เอนหน้าส่ายหัวนะครับ ตัวข้อความมันก็จะตามหน้าผากเราไปด้วยเอฟเฟกต์ถัดมามันก็จะเป็นเรื่องของสติ๊กเกอร์นะก็สามารถทำลากใส่ได้เหมือนกันนะครับ ตัวแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับมันสามารถเลือกถ่าย ได้ทั้งแนวตั้งและแนวนอนนะครับ ก็คือเราสามารถตั้งโทรศัพท์แนวตั้งถ่ายก็ได้หรือแนวนอนถ่ายก็ได้ มันถ่ายได้เหมือนกันหมดนะครับ มันสามารถเลือกสเกลของวิดีโอที่เราจะต้องการถ่ายได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น 16:9 4:3 square หรือเป็นแบบ 1:1 อะไรแบบนี้นะครับ คุณสามารถเลือกเปลี่ยนสเกลได้นะครับ จาก มุมขวาบนนะครับ เมนูอันที่1นะครับ จะเป็นสี่เหลี่ยมที่เรียงๆกันนะฮะ ตัวแอปพลิเคชัน Clips นะครับ มันนอกจากตัวเอฟเฟกแล้วมันก็ยังเป็นตัวแอปที่ ง่ายต่อการทำคอนเทนต์ด้วยนะครับ ก็คือ มันจะเป็นการถ่ายช็อตเป็น scene ๆนะครับ เป็นบล็อกบล็อกเรากดค้างแล้วก็กดเลื่อนขึ้นจะล็อกถ่ายยาวก็ได้หรือจะอะไรก็ได้เราถ่ายนะครับ หรือจะดึงรูปดึงวิดีโอที่เราถ่ายไว้อยู่ใน photo อยู่แล้ว ดึงมาร่วมใช้ก็ได้นะครับ แล้วก็ มันสามารถที่จะพากย์เสียงลงไปทับนะครับ หรือว่าจะเป็นการแบบ ตัดต่อตัด trim มันหรือ split ที่แบบแยกคลิปอะไรอย่างเงี้ยมันทำได้ค่อนข้างเยอะนะครับ ผมว่า มันเป็นแอปตัวหนึ่งที่เอาไว้ทำคอนเทนต์ง่ายๆ ลงใน TikTok หรือจะลงใน Instagram ได้แบบค่อนข้างโอเคเลยนะครับ ก็ ผมว่าผมมาแนะนำคร่าวๆนะครับ แล้วไปลองเล่นกันดูนะฮะ ก็เป็นว่าคลิปนี้ผมมาแนะนำเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามีอะไรเรามาพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ